สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับครูหยกนะคะในสัปดาห์ที่สองนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราแนะนำวิชาวิทยาศาสตร์ไปว่าชั้นป .ห้า นักเรียนจะได้เรียนบ้างนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การพยากรณ์และการจัดกระทำและสื่อความ คุณนะคะ ได้ทำกิจจากไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังเรียนเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เนี่ยแหละค่ะ เราจะนำข้อมูลเนี่ยมาจัดกระทำและสื่อความ และสร้างเป็นแบบจำลองขึ้นนั่นเองค่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะของชั้นป .ห้า เนี่ยเราจะเรียนอยู่สามทักษะด้วยกัน ทักษะแรกก็คือการพยากรณ์ ทักษะที่สองก็คือการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลค่ะ และ ทักษะที่สามนะคะ สร้างแบบจำลอง นะคะอ่ะมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ทักษะการพยากรณ์ก็เป็นการคาดคะเนนะคะ ผลลัพธ์ของปรากฏการณ์สถานการณ์ นะคะจากการสังเกตหรือว่าการทดลองไว้ล่วงหน้าโดยอาศัยข้อมูลประสบการณ์เองค่ะ โดยอาจจะคาดคะเนเราพยากรณ์ย้อนหลังก็ได้นะคะ อย่างที่ทำกิจกรรมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบางคนงงว่าเฮ้ยคุณครูใส่พศผิดหรือเปล่านะคะ แต่เปล่าเลยค่ะ คุณครูให้นักเรียนเนี่ยนำข้อมูลที่ ไปพยากรณ์นะคะ เอ๊ะว่า ย้อนหลังว่าพยากรณ์ย้อนหลังว่าเอ้ย แต่ก่อนเนี่ยปริมาณขยะเนี่ยจะเยอะเยอะหรือจะน้อยกว่าปัจจุบันนะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือการพยากรณ์เนี่ยก็จะมาช่วยคาดการณ์ในสิ่งที่เกิด ต่อมาการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลคือการที่นำข้อมูลนะคะรวบรวมข้อมูลต่างๆเนี่ยมา มาทำใหม่มาจัดกระทำใหม่ให้มันสื่อสารได้ง่ายขึ้นอ่านแล้วมองเห็นแล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้นเช่นแผนภาพตารางกราฟหรือเอ่อเป็นสมการเป็นแผนภูมิอะไรต่างๆนะคะ อ่าและทักษะสุดท้ายนะคะก็คือทักษะการสร้างแบบจำลองค่ะอันนี้จะเป็นทักษะขั้นผสมที่ค่อนข้างจะขั้นสูงและ คือมันเป็นตัวแทนของสิ่งที่ไป วัตถุปรากฏกระบวนการนั้นนะคะอาจจะเป็นแบบคำบรรยายหรือเป็นโมเดลเป็นวัตถุก็ได้นะคะ เราทบทวนกันพอสมควรแล้วเดี๋ยวนักเรียนนะคะ จะไปเรียนรู้กับครูมิ้งกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปพบ เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูมิ้งทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอีกแล้วนะคะ อ่า วันนี้ เราก็จะมาเรียนเรื่องการสร้างแบบจำลองกันนะคะ เป็นไงคะคาบที่แล้ว ทุกคนก็พอทำได้เนาะ โอเค ไม่ติดขัดอะไร ใครมีคำถามก็สามารถถามครูในไลน์ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้กันเลยดีกว่า มีไม่เยอะค่ะนักเรียน ตั้งใจเรียนกันดีๆนะคะ อ่า การสร้างแบบจำลองคืออะไรคะ มีใครพอ บอกครูได้ไหม อ่า การสร้างแบบจำลองมันก็คือการสร้างการพัฒนาหรือใช้สิ่งที่ทำขึ้นมา เพื่อเป็นตัวแทนของสิ่งต่างๆนะคะ อย่างเช่น เป็นตัวแทนของวัตถุ เป็นตัวแทนของกระบวนการ เป็นตัวแทนของปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะมาแสดงในรูปแบบใด เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเราสร้างแบบจำลองไปเพื่ออะไรคะ เพื่อการสื่อสาร บรรยาย อธิบาย พยากรณ์ ในสิ่งที่เราต้องการที่จะศึกษานั่นเองค่ะ ทีนี้ให้นักเรียน เปิดหนังสือไปที่หน้าเก้านะคะ โอเค เปิดกันหรือยังเอ่ย อ่า ใครไม่มีหนังสือก็เดี๋ยวมาอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยค่ะ เริ่มนะคะ ข้อมูลจากสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคและสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจังหวัดพบว่าขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ มีประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า สองร้อยสี่สิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบสอง สองร้อยห้าสิบสาม สองร้อยสี่สิบเจ็ด สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบสอง สองร้อยหกสิบแปด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ แสนตันตามลำดับค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลเหมือนคาบที่แล้วเลยนะคะ ที่ครูให้พวกเราไปทำในกิจกรรมที่ให้สแกน คิว อาร์ Code พวกเราก็คงจะพอๆจำกันได้นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะนำข้อมูลนี้ค่ะ มาทำกิจกรรมของเราในวันนี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสร้างแบบจำลองแผนภูมิแท่งเนี่ย เราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ อ่า การนำเสนอในรูปแบบแผนภูมิแท่งเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องทำก่อนก็คือการตั้งชื่อแผนภูมิแท่งนั่นเองนะคะ จากนั้นให้พวกเราเขียนแกนตั้งแกนนอน ซึ่งในใบงานครูก็เขียนให้แล้วล่ะ อ่า ที่มีลูกศรเห็นไหมคะ แล้วก็จะต้องเขียนตรงแกนแนวตั้งว่าเป็นปริมาณขยะ แกนแนวนอนเป็นปีพศ ซึ่งตรงเนี้ยครูก็ได้ระบุให้พวกเราไปแล้วเนาะในใบงาน ทีนี้นักเรียนจะต้องทำอะไรคะ นักเรียนจะต้องมาทำตรงนี้ อ่า เห็นตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครูเปลี่ยนปากกาก่อนนะ ตรงนี้ค่ะ อ่า ได้ละ เห็นตรงนี้ไหม เออ ต้องเริ่มที่ศูนย์ทุกครั้งนะคะ จากนั้น อ่า จำนวนปริมาณขยะเนี่ย เราก็จะเขียนโดยดูจากหน้าที่เก้านะคะ มันก็จะเริ่มที่สองร้อยกว่าๆเนาะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็เริ่มที่สองร้อยเลยค่ะ สองร้อยสิบ ครูจะเริ่มที่สองร้อยสิบนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนประสงค์ที่จะเริ่มที่ อ่า สองร้อย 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 แล้วก็ไปสองร้อย อ่า ยี่สิบห้า หรือสองร้อยอะไรแล้วแต่พวกเราจะคีเอทเลย แต่ครูจะเขียนเป็นแบบนี้เนาะ สองร้อยสิบ แล้วก็เพิ่มไปทีละสิบ ทีละสิบ ทีละสิบ ต้องเพิ่มไปทีละเท่ากันนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบสองร้อยสิบ แล้วก็ไปสองร้อยยี่สิบ เสร็จแล้วก็ไปสองร้อยห้าสิบเลยไม่ได้นะคะ ต้องเพิ่มไปทีละเท่าๆกันค่ะ อย่างนี้ครูก็จะเพิ่มเป็นสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไปจนถึงสามร้อยนะคะ อ่า ตรงนี้ก็ทุกคนเข้าใจเนาะว่าต้องเขียนยังไง ถ้าใคร อ่า จะเขียนตามครูก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน ทีนี้มาดูปีพศค่ะ ในหน้าเก้านะคะ มันก็จะระบุอยู่แล้วเนาะว่าเราต้องเริ่มที่ปีพศไหนคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เราก็เขียนไปเลย สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เขียนไปจนถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเอง ทีนี้จากนั้นระยะห่างของแต่ละอันเนี่ย มันก็ต้องเท่ากันนะคะ อ่า นักเรียนก็ดูดีๆ ตรวจดีๆ ใช้ไม้บรรทัดวัดระยะห่างให้มันเท่ากันก็ได้ค่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าขั้นต่อไปเราจะต้องทำอะไรกัน อ่า หลังจากที่เราเขียน ในรูปแบบของอ่าแกนตั้งแกนนอน เขียนตัวเลขระบุอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาเขียนอ่าแผนภูมิแท่งลงอ่ะ เราต้องเขียนแผนภูมิแท่งลงนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็จะต้องเขียนในลักษณะประมาณนี้นะคะ ครูก็จะนำพวก การเขียนหลักการเขียนมาจากอ้างอิงมาจากในหนังสือนั่นแหละหน้าเก้านะคะ นี่ก็เป็นสองปีสองพันห้าสิบเอ็ด ปีสองพันห้าสิบสอง ปีสองพันห้าสิบสามนะคะ ก็จะเขียนในรูปแบบประมาณนี้ อ่าครูก็เขียนให้พวกเราดูเป็นตัวอย่างสามแผนสามรูปแล้วเนาะ โอเค ทีนี้ในปีพศต่อๆไปนักเรียนก็ต้องไปเขียนเพิ่มเองนะคะ ซึ่งครูก็จะมีใบงานไปให้พวกเรานะคะ พวกเราก็ไปจัดแจงเขียนให้เรียบร้อยเนาะอ่าทีนี้เรามาดูข้อดีข้อจำกัดของการเขียนแบบจำลองแผนภูมิแท่งกันบ้างดีกว่านะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าการเขียนแผนภูมิแท่งเนี่ย ข้อดีก็คือเราจะเห็นแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงชัดเจน แล้วก็สามารถเปรียบเทียบข้อมูลเป็นไงคะ ได้ง่ายและรวดเร็วกว่าเนาะอ่าทีนี้ข้อจำกัดเขาก็มีเหมือนกัน ข้อจำกัดเขาก็คือไม่สามารถระบุปริมาณที่ชัดเจนได้นั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ พอจะทราบหรือรู้เรื่องกันบ้างไหมอ่าถ้ามีคำถามสงสัยหรือยังไม่เข้าใจอะไรตรงไหน ก็สามารถไลน์เข้าไปในกลุ่มแล้วสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ ครูก็จะไปตอบพวกเราอยู่เสมอเนาะอ่าทีนี้ก็อย่าลืมทำใบงานกันนะคะ ที่ครูมอบหมายไป โอเค วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้เนาะในการสอนของครู แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
ได้เรียนรู้นะคะกับครูแล้วนะคะเกี่ยวกับการสร้างแบบจำลองครูมิ้งพาทำต่อแผนแท่งนะคะอ่ะเดี๋ยวครูหยกจะมาทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ นักเรียนเอ่อหยิบแบบฝึกหัดที่สองขึ้นมานะคะเอ่อเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สองนะคะเอ่อการจัดกระทำและสื่อความหมายนะคะอ่ะมาดูกันค่ะ อันดับแรกค่ะนักเรียนมาก่อนนะคะ ให้นักเรียนจัดกระทำข้อมูลและสร้างแบบจำลองโดยการเขียนจากข้อมูลต่อไปนี้ ซึ่งข้อมูลนี้ค่ะเป็นข้อมูลที่นักเรียนทำกิจกรรมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะคะ ที่กรอกข้อมูลใน Google Form นะคะอ่ะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อมูลจากสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคและสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพบว่าขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ มีประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า สองร้อยสี่สิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบสอง สองร้อยห้าสิบสาม สองร้อยสี่สิบเจ็ด สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบสอง สองร้อยหกสิบแปด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ แสนตันตามลำดับ ทีนี้ แสดงว่าเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้ ว่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามน่ะมันมีปริมาณเท่าไหร่อ่าไม่ยากเลยค่ะเขาโจทย์เขาบอกไว้ว่าอะไร เนี่ยค่ะ keyword อยู่ตรงไหนอ่านี่ ได้ให้นี่ค่ะเขาบอกว่าตามลำดับนั่นหมายความว่าตัวเลขแรกค่ะค่าแรกปริมาณแรกจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะและถัดมาก็จะเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนสุดท้ายนะคะจะเป็นของพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ตามลำดับนั่นเองค่ะไม่ยากเลยนะคะนี่ค่ะเป็นการนำข้อมูลเนี่ยที่ได้มา จัดกระทำข้อมูลเองนะคะอ่ะทีนี้ค่ะอันดับแรกค่ะนักเรียนนะคะต้องมาตั้งชื่อแผน ก่อน ตั้งชื่อแผนภูมิตั้งจากตรงไหนจากข้อมูลที่ให้เลยค่ะด้านบนนะคะอ่ามันเป็นข้อมูลอะไรนะ อ่าไหนลองคิดซิ อ่าติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นอะไรดีคะอ่ะ เดี๋ยวครูหยกเหมือนเฉลยเลยแล้วกันเนาะใครจะแตกจากครูหยกนี้ก็ได้นะคะชื่อแผนภูมินะคะคือปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบ อ่าทีนี้ค่ะเมื่อเขียนชื่อแผนภูมิเสร็จแล้วเรามาดู ที่ กราฟของ นักเรียนเอ่อไม่ต้องตกใจนะคะมันจะมีคลิปมันจะมีคลิปเอ่อมีคลิปนี่ กราฟตรงตาราง นักเรียนไม่ต้องไปสนใจมันนะพอดีมันเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคในการเอ่อสำเนาเอกสารนะคะที่ร้านถ่ายเอกสาร คลิปออกมา เพราะว่ามันดู กันนะแต่นักเรียนเอ่อ เขียนทับลงไปได้เลยนะคะไม่ไม่ต้องเว้นว่างไว้ตรงนั้นนะอ่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ นักเรียนเห็นด้านขวามันจะไม่มีเส้นทึบอ่ะให้นักเรียนเติมเส้นทึบนะคะเส้นทึบลง ตรงนี้เห็นไหมอ่ามันไม่มี มันหายไปเติมเส้นทึบ ดูก่อนอ่ะ ทีนี้ค่ะเรามาเข้า สู่แบบฝึกหัดกัน แกนตั้งนะคะ แนวตั้งครูกำหนดมาให้แล้วนะคะ ก็คือปริมาณขยะมูลฝอยมีหน่วยเป็นแสนตันนะคะ แกนนอนนะคะ แนวนอนเป็นหน่วยปีพศอ่ะ เนี่ยเราจะเริ่มจากตรง เราจะเริ่มจาก ตั้งหรือตั้งก่อนนะคะอ่าเหมือนที่ครูมิ้งบอกเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ แผนภูมิเราจะเริ่มจากที่ศูนย์นะ จากนั้นใครจะทำเหมือนครูก็ได้ เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ครูบอกสองร้อยสิบใช่ไหมนะถ้าครูหยกจะไม่ผิดนะอ่ะทีนี้ไม่ค่ะ ครูหยกค่ะ อ้างอิงข้อมูลค่ะ และครูหยกจะเอาข้อมูล ที่มันใกล้เคียงมากที่สุดนะคะอ่ะครูหยกจะเริ่มที่สองร้อยสามสิบอย่าลืมเส้นแบบนี้นะ นักเรียนจะได้มองเห็นชัดเจน ต่อมาค่ะครูหยกจะทำให้สเกลมันห่างกันแค่ห้าเท่านั้นค่ะอ่าเพื่อที่จะได้มัน นักเรียนเนี่ยจะได้ทำแผน ง่ายขึ้น ต่อมาเป็นเท่าไหร่ สิบห้า อ่าต่อมาของครูเป็นสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ จะสิ้นสุด ใครจะขยับขึ้นไปอีกก็ได้ จะขยับลงมาอีกก็ได้นะคะอ่ะ ค่ะเริ่มจากตรง อ่ะพอได้แนวตั้งแกนตั้งเรียบร้อย แกนนอน เป็นปี จากข้อมูลที่ให้มาเริ่ม อ่าเริ่มที่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะเราก็เริ่มนี่ค่ะหนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งสองนะคะมันจะได้เป็นระเบียบและสวยงามนะอ่าช่องแรกตรงนี้อ่ะครูยกถึงสองร้อยแปดสิบอ่ะโอเคช่องแรกค่ะสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจากข้อมูลปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมีปริมาณขยะมูลฝอยอยู่ที่สองร้อยสามสิบเก้าแสนตัน สามสิบเก้าเราก็นี่เลยค่ะทำกราฟขึ้นมาอ่า ระบายสีให้ด้วยนะคะและเติมนะคะปริมาณข้อมูลเนี่ย บนด้านบนของ แบบนี้ให้ไป ทำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเสร็จแล้วจากนั้นค่ะให้นักเรียนเว้นไว้หนึ่งช่องนะคะเว้นไว้หนึ่งช่องเพื่อความสวยงามและเป็นระเบียบอ่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะข้อมูลปริมาณขยะมูลฝอยในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองก็คือสองร้อยสี่สิบเอ็ด อ่านี่ค่ะคุณครูไล่มาแบบนี้ค่ะต่อมาค่ะสองพันห้าร้อยห้าสิบสามอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสอง ต่อมาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อยู่ที่สองร้อยห้าสิบสามแสนตันอ่าเห็นไหมแผนภูมิแท่งเริ่มพุ่งขึ้นไปแล้วนะคะต่อมาค่ะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ๊ะ ลดลงนะเราจะพยายาม ได้หรือเปล่านะเนี่ยต่อมาค่ะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะอยู่ที่โอ้พุ่งเลยค่ะสองร้อยหกสิบเจ็ดแสนตัน เรียนเห็นไหมคะ ขนาดนี้นะคะ จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองร้อยห้าสิบหก เนี่ย มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมคะ ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้เราจะมองภาพชัดเจนมากขึ้น และเราจะสามารถพยากรณ์ได้ขึ้นนะคะ ประโยคจะพาทำแค่นี้พอที่เหลือค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เรียนลงมือทำเองนะคะ หวังว่าจะทำได้ถูกต้องนะ และที่สำคัญอย่าลืมระบายสีตรงแผนภูมิให้สวยงามนะคะ หวังว่ามันจะไม่ยากจนเกินว่านักเรียนจะได้เรียนเรื่องแผนการสร้างแผนนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยตรงไหนงงอะไรสอบถามได้นะคะที่ Open Chat นะคะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็มีนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูหยกก็อยากจะฝากความห่วงใยถึงนักเรียนนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกจากบ้าน ถ้าสถานการณ์ปกติเมื่อไหร่เราคงได้พบกันในห้องเรียนนะคะ ครูหยกเตรียมกิจกรรมการทดลองเนี่ยไว้รอนักเรียนเยอะแยะมากนะคะ โอเค ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ ครูหยกไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บาย